สวัสดีครับ ผมบ่าวโทนทุ่งแกครับ มื้อนี้พบพ้อกันสายๆ วันอาทิตย์ครับ 3 โมงเช้ากว่าๆ ออกมานาครับ มื้อนี้มาหาเลาะ ย่างเลาะว่าสิมาเลาะเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ ว่าสิเลาะเบิ่งหนู เห็นกองเฟียงอยู่นี่ ไฟทันได้ไหม้โคกครับ หนูบ่ทันมี ก็เลยมาย่างเลาะนำกองเฟียง บัดเห็นฮูจองปอง เอ้า ฮูหยังซั่นดอก หมาก็คางเฮียนๆ อยู่นี่ครับ เป็นหยัง ฮูหยังนอ คำว่าหนูหมามันคือบ่เข้า ก็เลยเดี๋ยวผมจะพาไปส่องเบิ่งครับว่ามันฮูหยัง ผมก็เห็นลุ้นอยู่ มันเป็นจั่งใด เป็นสงสัยสงสัยอยู่ครับนี่ ย่างมาเบิ่งนำกันครับ มันคือฮูอีหยัง มันอยู่ในแท้ล่ะ หึ มันฮูหยังครับ เดี๋ยวเด้อ เห็นดำๆ นี่เด้ ฮูหยังเนาะ สิบ่กัดบ่ล่ะ แม่นหนูบ่อยู่นี่ หนูมันคือบ่แล่นหนีล่ะเด้อ เอ้า เห็น โอ้ย แต่ได้สุดครับ หมาน้อยครับ มันลอยออกแต่ยามใดล่ะ เห็นบ่ครับ พู้นน่ะ สีดำล้วนเลย สีดำล้วนเลย นอนกองกันอยู่พู้นนะครับ นั่นหมาน้อย เป็นตาซังแท้ เกิดฝนตกมานี่เป็นจั่งใดเนี่ย เห็นบ่ครับ เห็นไหมครับ โอเค คลิปนี้จบเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ